ผมก็ไม่รู้ว่าธุรกิจมาจากความรักจะเติบโตมาถึงขนาดนี้นะครับ จริง ๆ แล้วผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเป็นหรือเปล่านะครับว่าทุกธุรกิจที่ผมใส่ใจอะไรลงไปเนี่ยเราก็จะเก็บเล็กเก็บน้อยในจุดต่างๆ ของลูกค้าที่มาใช้บริการ ผมยึดถือในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับในการที่จะพา sarang hair เนี่ยมาถึง หก สาขาในระยะเวลา สาม ปีนะ sarang hair เนี่ยเราเน้นย้ำในเรื่องของการโฟกัสในการหาทางออกร่วมกันกับลูกค้า โดยเฉพาะหน้านี้นะครับเป็นหน้าฝนนะครับซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยออกจากบ้าน แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าหัวเปียก แล้วก็ผมแห้งออกมาไม่เป็นทรง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีทรงผมหรือเทคนิคที่ลูกค้าสามารถใช้ชีวิตอยู่กับหน้าฝนเนี่ยค่อนข้างง่าย แล้วก็เป็นเทคนิคที่ดีมากๆ ลูกค้าหลายคนมาทำกัน นั่นก็คือเรื่องของการยืดโคนที่เป็น volume แล้วก็การดัดปลายเป็นตัว C เบาๆ ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายนะครับ เวลาโดนน้ำโดนไอฝนต่างๆ ก็สามารถเป่าลมได้ผมเนี่ยยังสวยและเป็นทรงอยู่นะครับผมครับสำหรับในช่วงหน้าฝนนี้นะครับใครยังไม่มีทรงผมในใจหรือว่ายังหาทางออกไม่ได้นะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์นะว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรแล้วก็สามารถแก้ไขลูกค้าแต่ละคนได้ยังไงนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลยครับ